นัดชี้ชะตา ใครคือแชมป์มวยรอบปูนเสือครับ มาถึงแล้วครับ มวยไทย7สีนัดประจำวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2568 ครับนี่ครับ จะได้ฮู้กันแล้วผู้ใดคือแชมป์หลังจากที่ห้ำหั่นกันมาเกือบปีครับผม มาเบิ่งคู่มวยกันเลยครับ ระดับก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือครับอเล็กกิจเมืองนนท์ยังเป็นได้แค่คู่ที่2ส่วนคู่ที่3คู่รองน้องคู่เอกนี่ต้องบอกว่า ขอจองรางวัลดุเดือดประจำสัปดาห์ไว้สักวันครับ ส่วนประจำปี มีสิทธิ์ลุ้นแน่นอน สำหรับ การพบกันถ้าจำไม่ผิดนั่นจะเป็นครั้งที่3ของเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่เจอกับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้พิกัด123ปอนด์ ครั้งแรกนี่น่าจะเป็นทางด้านเกาะเต่าชนะอยู่ช่อง7แล้วก็ครั้งที่2เกาะเต่า ก็เอาพลิกเอาชนะน็อกแบบแลกกันดูเดือดอยู่ศึกเพชรยินดีของเสี่ยโบทจัดครับผม เรียกว่าเกาะเต่าชนะทั้งเหย้าทั้งเยือน แต่ว่าเบียดพลิกไปพลิกมาทุกรอบรอบนี้ แก้มือเจอกันอีกเที่ยนึงครับ นี่คือคู่ประกอบรายการของนัดชิงมวยปูนเสือครับ คู่แรกครับคู่แรกเป็นชิงที่3ครับ ก้องสนั่นสอเทียนโพ ล่าสุดเนี่ยก็พ่ายอนันตชัย ทำได้แค่ชิงที่3กับพายพยัคฆ์ ซึ่งโดนยอดเหล็กแหลมแทงดิ้นมาในยกที่3ครับผมเจอกันพิกัด113ปอนด์ แล้วก็ คู่เอกครับผมแน่นอนอยู่แล้วคู่เอกเป็นคู่ชิงมวยรอบปูนเสือ อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์ พิกัด113ปอนด์เจอกับ ยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนหรือว่าต่อพิทักษ์ชัย เบื้องต้นผมสิ แจ้ง ชอบคร่าวๆชอบล่วงหน้าซะก่อนไว้ มือชกมือหลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จผมจะมาสรุปอีกที่หนึ่งว่า ชอบใคร สรุปแล้วยังชอบเหมือนเดิมก่อน ช่วงก่อนชั่งเหมือนก่อนช่วงล่วงหน้าหรือเปล่า ขอเริ่มเข้าสู่การวิจารณ์เลยครับ ก้องสนั่นสอเทียนโพคู่แรกครับ เจอกับพายพยัคฆ์ก้องสนั่นนี่ ผมรู้เด็กคนนี้นี่ มีพัฒนาการชกที่ดีขึ้นทุกไฟครับดีขึ้นทุกไฟมีพัฒนาทุกไฟ แต่ว่าไฟล่าสุดที่แพ้ อนันตชัยนี่ที่ได้แพ้ที่ได้มาชิงที่3นี่ เพราะว่า คล้ายๆว่า แก้เกมผิดครับแก้เกมมาผิดเพราะว่ายก4อนันตชัย มาเล่นเชิงมาเล่นจังหวะอาศัยช่วงชกที่ได้เปรียบ อาศัยแข้งช่วงยากว่าออกทีนเอาชนะไป บ่แหลกวงในครับผมเพราะว่าแต่แหลกวงในของสนั่นแข็งแรงครับข้อแข็ง อนันตชัยชกด้วย สมองมวยแก้เกมในตัว หลังจากที่แลกกันมา3ยกตัวยกที่4อนันตชัยเปลี่ยนแผนเลย มา เล่นวงนอก เจ้าก้องสนั่นก็คิดว่าแต่เขาสิมาแลกใน คาดบ่ถึงครับเขามาเล่นวงนอกจับบ่ได้ก็เฮ็ดให้แพ้ไปขาดลอยท้ายๆ ในรอบรอง ทำให้ได้มาชิงที่3 ส่วนคู่ชกพายพยัคฆ์ทอตอพระพานารายณ์นี่ แพ้น็อกยอดเหล็กแหลมมาแบบ แน่ละครับมองหลายๆคนก็มองว่าสู้ยากเพราะว่าด้วยรูปร่างแล้วก็ ฟอร์มการชก ซึ่ง พายพยัคฆ์นี่เป็นมวยที่ ตามตาผมมองว่าเป็นมวยปอดหน่อยครับเบียดไปถึงสิบ่โดนน็อกก็สิแพ้คือเก่าเบียดไปแต่ว่าพายพยัคฆ์เขามีดีที่ ลูกหมัดลูกศอก อันตราย คู่นี้ ต้นๆถ้าพายพยัคฆ์เก็บก้องสนั่นมาได้ไปปลายเดือดร้อนแน่นอนเพราะว่า ก้องสนั่นนี่เป็นประเภท เชียร์ขึ้นครับจังหวะเชียร์ขึ้นจับในเสียงเฮ ตีตามเสียงเฮครับก้องสนั่นนี่แหละครับมีพัฒนาการการชกคู่ไฟครับ คู่แรกออกไปที่ก้องสนั่นเลยครับ คู่ที่สอง ก้องศึกศิษย์วัดเสือ เจอกับอเล็กจิตเมืองนนท์ ก้องศึกนี่ประเภทจังหวะฝีมือ ตีนขวาแม่นๆเจอกับอเล็กจิตเมืองนนท์ประเภท ใหญ่โตมโหระทึกอเล็กเนี่ย ชกมวย มาอยู่ประเทศไทยตั้งแต่เด็กๆนะครับ เดิมๆกับอเล็กจิตเมืองนนท์นะอเล็ก เพชรรุ่งเรือง ค่ายเดียวกันกับพวกโจเซฟเด็กๆก็ค่ายเดียวกันกับพวกหน้าบิวแล้วครับเพชรรุ่งเรืองเนี่ยก่อนจะมาอยู่จิตเมืองนนท์นี่ ได้เปรียบรูปร่างประเภทใหญ่โตมโหระทึกเลยอเล็กนี่ ล่าสุด แพ้หรือว่าเสมอเพชรภูไทยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เพื่อความชัวร์ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เสมอหรือเปล่ากับเพชรภูไทยเนี่ยอเล็กจิตเมืองนนท์เนี่ยอเล็กจิตเมืองนนท์ล่าสุดเสมอกับเพชรภูไทยอบจนครพนมที่ช่องเจ็ดนี่แหละครับ แบบว่าเบียดราคาพลิกไปพลิกมาเลยทีเดียว ส่วนทางด้าน ก้องศึกนี่แพ้ทางด้าน ไซเบอร์สอเทียนโพหรือว่าชื่อเดิมๆก็ลุงกิจ บอลุงโรดนะครับทางด้านก้องศึกแพ้มาคู่นี้ ถ้าตัวเท่าๆกันเนี่ย ก้องศึกพอสู้ได้อยู่แต่นี่เบียดปะทะไป ชอบที่ความใหญ่โตมโหระทึกของอเล็กจิตเมืองนนท์
มาถึงคู่ที่3ครับคู่ที่3คู่รองน้องคู่เอก จองคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์ไว้ก่อนครับ มีสิทธิ์เดือดประจำปีอีกครับสำหรับคู่นี้ครับเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ เจอกันอีกครั้งครับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ ล่าสุดเป็นทางด้านเกาะเต่าเคาะน็อกแบบ ดูเดือดพลิกไปพลิกมาอยู่ราชดำเนินครับของศึกเพชรยินดี เบียดไปสนุกเบียดไปเบียดมาสนุกเลยทีเดียวโดนต่อโดนครับต่างฝ่ายต่างโดนเกาะเต่าโดนก่อนแต่ทนได้เดชเพชรโดนบ้างทนไม่ไหว รอบนี้มาเจอกันอีกรอบครับผม เปลี่ยนมาต่อยช่องเจ็ดบ้างครับรอบนี้ครับมาต่อยบ้านเกาะเต่า มาต่อยบ้านเกาะเต่านี่ยิ่งเข้าทางเกาะเต่าครับคู่นี้ครับ เกาะเต่ากับเดชเพชรนี่ทรงเดียวกันครับ วัดกันที่ธาตุทรหดความอึดความทนครับผม ใครโดนแล้วจะทนได้ครับผมคู่นี้ ออกชอบไปที่เกาะเต่าเลย เกาะเต่าเปาลิงกี้ชอบไปที่ธาตุทรหดทรหดกว่า หัวจิตหัวใจอึดทนน้ำอึดน้ำทนครับ เกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้อ่ะ คู่ต่อมาครับคู่ให้ไหลเลยครับ นัดชี้ชะตา แชมป์ปูนเสือคือใครแชมป์เสือตัว24คือใครครับ อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์ ชิงแชมป์ครับ ยอดเหล็กแหลมพ่อพิมพ์ออนหรือว่ายอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยครับผม คู่นี้ เขาฝีมือดวลกับ เข่าดุดันครับผมดุดันขวางหน้าแทง คู่นี้ฟอร์มหลังเนี่ยนั่นจะใช่เนี่ย ชนะกล้องสนั่นมาแบบขาดท้ายๆส่วนยอดเหล็กแหลมเนี่ย ชนะพายพยัคฆ์เสียบน็อกยก3เลย สำหรับคู่ชี้ชะตาชิงมรบุญเสือคู่นี้ชอบไว้ก่อนผม ชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมครับชอบความดุดันความโหดครับผม เดี๋ยว ชั่งน้ำหนักเสร็จสิมาชี้ชัดอีกที่ครับว่า ชอบใครจะยังจะยืนยันเหมือนเดิมไหม เบื้องต้นขอบอกไว้ก่อนนะครับ การเล่นมวยเนี่ย บ่ต้องรอให้กรรมการชูมือครับเข้าตัวได้เปรียบออกตัวบังทุนกินสองข้างครับกินสามทางเลยก็ได้ อันตรายครับ การตัดสินมวยยุคนี้ มันมีหลายอย่างองค์ประกอบครับมันบ่คือสมัยเก่าสมัยก่อนที่ว่าเบิ่งตามตาชนะแล้วสิชนะตามสายตาเฮาซุมื้อนี้มันมี สิ่งที่ เหนือความคาดคิดครับผมเบิ่งชนะแต่ว่าเขาให้แพ้ครับผมก็เป็นได้คือกัน ฮู้จักเอาตัวรอดครับผม เบื้องต้นชอบตามไม่ชอบไม่ชอบไม่สวน เป็นเพียงแนวทางครับผม ตามได้สวนได้เบื้องต้นผมมองว่าชอบตามใจตัวเองดีที่สุดแล้วใครจะว่ายังไงก็ช่างฟังคนอื่นไว้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจครับผม เบื้องต้น ชอบก่อนชั่งหลังจากคู่มวยออกประมาณนี้รอสรุปคู่มวย วันชั่งน้ำหนัก จะมาบอกอีกทีครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ